ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรา ได้กราบ แล้วก็ให้หลวงตาท่านผูกแขนเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วเราก็นั่งพักผ่อนอยู่ที่หน้าพระมณฑป ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางเลไลอยู่แล้วก็ชมพวกเจ้าจอต่างๆนะครับ ที่มันวิ่งเล่นกันไปมาทีนี้มันคิดว่าเราจะนำอาหารมาให้มันก็เลยมากันเต็มไปหมดเลยครับหอบลูกจูงหลานมา หลวงตาท่านว่าถ้าลงไปข้างล่างจะไปเจอถ้ำนะฮะให้เดินไปสำรวจดู พวกเราก็คิดว่าเราจะลงไปสำรวจดูเหมือนกันว่า จะมีถ้ำ อยู่ทางตามที่ว่าหลวงตาท่านบอกกล่าวหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินกันไปเลยนะครับเลาะมาทางนี้ครับก็จะเดินลงเขาไปทันด้วยในทีเดียวเลยนะครับ ไม่ทราบว่ายังไงเหมือนกันนะครับ ใจหนึ่งก็คิดว่าหลวงตาท่านจะหลอกเราหรือเปล่า แต่อีกในหนึ่งก็อยากจะดู อยากจะเห็นถ้ำนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เดินลงมานี่เหมือนจะไม่ใช่ทางที่เดินเลยนะครับ มันรกมากครับ แต่ก็มาแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับ รอบๆข้างก็เต็มไปด้วยเครือบรเพชรและก็ต้นไม้ป่าต่างๆเถาวัลย์ เกี่ยวพันโยงใยกันไปทั่วเลยนะครับ
ว่าป่าแถวนี้เขาตรงนี้นะครับมีถ้ำเดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจหาถ้ำกันว่าจะมีดังที่พระอาจารย์เมื่อสักครู่แกพูดให้ฟังหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรา ดูกันเลย หนทางจะลำบากนิดหน่อย ขาลงไม่กลัวกลัวแต่ขาขึ้น มาทางไหน รอบข้างมีแต่ เขาบอระเพ็ด
ยิ่งเดินลงมาก็ยิ่งรู้สึกกังวลใจมากขึ้นนะครับว่าเราจะ
เห็นว่าไปซ้ายอย่างเดียวแต่ไปขวานะ
มาถูกทางกันหรือเปล่า พี่แกก็ถ่ายทำ โทรศัพท์ของแกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็อยากจะเห็นถ้ำนะครับ ดูวังเวงกันนะครับในป่าแห่งนี้นะฮะหลังจากที่เราเดินลงเขามานะครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับไม่งั้นเรามีสิทธิ์ที่จะกลิ้งลงไปข้างล่างได้ทุกเวลาเลยนะครับ
ซ้ายตลอดใช่ไหม
ทางนู้นไปทางพี่เฟยทางนี้ลงยาก เอามาได้อยากจะลงทางนี้อีก เอาจะให้ถ่ายให้
ไม่ อ่ะ มาเจออะไรตรงเนี้ย มีหลังคาคุมอยู่นะ มีรูปอะไรอยู่ไหม
น้องยังยิ้มได้นะครับ
มาเจอ
แต่ว่าเรารู้สึกว่า
ไม้อะไร ไม่รู้เนี่ย
จะพูดอะไรไม่ค่อยออกแล้วนะครับเพราะเจอสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม้ตะเคียนนะ มีผ้าสามสีผูกเนี่ยนะ แล้วมีมณฑปมีหลังคาครอบอยู่ แค่ว่ามาจะมาเจอไม้ตะเคียนนี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ป่ะ ใช่แล้วก็จะไปไหนเราไม่ได้มาฝั่งเราก็ไป โน่นโน่นโน่นต้นเนี้ย อ๋อ วนมาลงนี้ วนมาลงนี้รอดไปแล้วอ่ะ เห็นไหมรอดที่ไปทำแบบนี้ ทำไมเหรอ โอ้เขาทำหลังคาให้อย่างดีเลยอ่ะ
ไม้ตะเคียนต้นนี้ยาวมากนะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีละ
ไปนู่นดอกต้องมานี่
อันนี้ เป็นตอต้นตะเคียนนะเนี่ยเนาะ ตอตะเคียนแล้วก็ล้มลงไปนู่น ล้มไปทางนี้ มีคนมาเจอก็เลยทำ หลังคาครอบไว้
นี่ทางบันไดเรามาใช่ไหม ที่มีลูกศรมีถ้ำ
อันนี้ทางนี้หลงละ
รู้สึกว่าเราจะหลงทางกันหน่อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรา
ไม่รู้ว่าจะ
กลับไปทางนี้เหมือนเดิม
ลดลงไปได้ ตามที่ว่าหรือเปล่าแล้วเปลี่ยนเส้นทางกันตอนนี้เลยนะครับ
เงียบเงียบวังเวงดูเหมือนกันนะ มี ชาวบ้าน ผู้ที่ศรัทธาเขาก็มาทำบันไดทำที่ ไว้ให้กราบไหว้กันนะ มีคนมาโรยแป้งขูดหวยกันด้วยนะ มีคาถาโชคจากแม่ตะเคียนทอง ลงทางชันหน่อยนะต้องคอยระวัง ถ้า ไม่ระวังก็จะล้มลงไปมีหินมากมาย จับโยงประคองตัวเนี่ย ว่าจะเจอถ้ำอย่างที่ว่าป่ะ มาเจอต้นบุกนะ หาดูยากก็ต้นบุกต้นใหญ่เลย จะขึ้นตามป่าตามดงตามเขาอย่างเงี้ยครับต้นบุก หุ่นสวมชุดไทยที่เขามาถวายแม่ตะเคียนก็กระจัดกระจายลงมานะฮะน่าจะเป็นฝีมือของเจ้าจ๋อเนาะ เจ้าจ๋อคงจะมาเล่น ทางชันมาฮะค่อยๆลงกันนะ คลอง จับราวเชือกไว้ จับราวเชือกไว้อย่างเดียว
อย่าพูดอย่างนั้นนะคะ
ฮะ
ไม่ขาดหรอกค่ะ ใจเย็นๆนะคะอ้าวก็จะเดินหน้า ถึงขั้นน่ะ
เห็นทางข้างล่างอยู่ไกลแล้ว แต่แถวนี้มันชันอยู่
ขวามาแล้ว
คนจะกิ้งงานนี้
ไปไปรถเนี่ย ดักไม่ให้เลย
ตกแน่ตกแน่ตกแน่ ไปเถอะให้มาถึงข้างล่างกันละกัน
ไปดิ
ไม่ต้องขาย
มองเห็นสบายแดงอยู่นะฮะเจ้าจอคงเอามาเล่น เราน่ากลัวจะไม่พบถ้ำนะ อย่างที่ว่าต้องจะหลงทาง เดี๋ยวยังไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหาวันหน้าได้ แล้วเราก็จะลงถึงพื้นกันละตอนนี้ แต่ดูแล้วก็คงจะอีกสักระยะสักพักนึงฮะ
รถขึ้นได้
กับที่ทางหลวงพ่อว่ารถมันขึ้นมาได้ไง มีทางจากตรงนี้มาฮะเรามาเจอทางพอดี
ในที่สุดเราก็มาพบเส้นทางแล้วนะครับ โล่งอกไปทีนะครับ
เราก็คงไม่หลงทางละ มีทางใหญ่ไป คล้ายๆว่าเป็นทางรถขึ้นได้นะ
คิดว่าจะหลงทางแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พอมาออกหลังวัดพอดี ไม่หลงทางแล้วเดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้ว
ไม่พบถ้ำนะครับแต่ว่า ได้ออกมาจากป่าก็รู้สึกยินดีมากแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ